พี่นางเด้อ ครับ สวัสดียามเช้านะครับ สำหรับช่องเลาะฟาร์มเลี้ยงวัว จากที่เฝ้าคลอดกันมาทั้งคืน นะครับ กับแม่ร่างยักษ์ คลอดแล้วแม่ SSD 115 นะครับ แม่ไซส์ใหญ่ ที่สุดในฟาร์มนะครับ ไงคะอีลีเหรอ เป็นลูก SG ตองหนึ่งนะครับ คลอดแล้ววันนี้นะครับ ตัวใหญ่มาก เป็นแม่พันธุ์ ตัวใหญ่ที่สุดในฟาร์ม ฮอด40โลวะพี่นาง
บ่ถึงดอก คือดอก ประมาณ 35อัพนี่มีแล้วล่ะ
ประมาณ35อัพ ย่านอย่างเดียวย่านมันขาออกมันบ่ดิ้นนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้อยู่ซื่อจบ
เออ
ขากับ ยังอยู่ซื่อแล้วบ่ได้มาสู่มือเลย เดี๋ยวจะดูดมือหน่อยหนึง
เจ้าของเพลียหลายนะครับ ไปนอนแล้ว
นี่จะเป็นมาถูกทางเนาะ
อย่างเดียวสวัสดีครับ
รอเลยครับ
<laughs> อดหลับอดนอนกันหลายมื้อ
ตอนนี้ที่ไหนขึ้น
สองคืนเนี่ยได้พอแม่น
อ๋อเป็นว่า ใช่ไงหรอ ไม่ออกเลย
หวังหันนี่ละ
เขาจะออก
แม่นครับ
หรือตัวเนี่ย
โอ้ยกสิมันตัว
โอ้ ด้วย
เนี่ย
มาตามเป่ามาตามเป่า
โอ้
ตัวนี้ผสมรุ่นไหนพอ เนี่ย ตัวนี้ผสมรุ่นหามือออกหมู่บ้าน ครับ
แม่สาวตัวนี้
ตัวนี้แม่สาว ครับ ออกก่อน แข็งแรงดี อ้าวเลียเลียเลียให้แห้งให้มันแน่ SG ตองหนึ่ง
ที่เราอย่างที่
แดงอยู่หรอกพอ ใครในแต่มันบ่ได้ด่างมานำนี่แหละ คะนิ่งตัวเดียวนี่แหละครับ มันน่าหนอกหลาย คลอดแล้วสำหรับแม่ SSD 115แม่ไซส์ใหญ่ที่สุดในฟาร์ม เอ้ยอ่ะ โอ้แข็งแรงไว้ได้พี่นางเนาะข้อตั้งนะ
เออ ต่างว่า
ตัวใหญ่มากครับ
อยู่ร่องเลย
เอ้ย